เวลาสี่ปีจะว่าช้ามันก็ช้า จะว่าเร็วมันก็เร็วว่าไหมครับ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้พบกับเพื่อน และเธอคนนั้น เรื่องราวมันเป็นยังไงน่ะเหรอ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คนเนี้ยไอ้บอส เพื่อนสนิทผมตั้งแต่โรงเรียนเก่า
เฮ้ย
มาไงเนี่ย
สวัสดีครับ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 
แหม จากเขาไปทั่วมึงอะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกมึงคนเรียนได้ไหมเนี่ย
ในชีวิตคุณ ต้องมีเพื่อนสักคนที่เป็นสสแบบนี้แหละครับ
มึงก็เวอร์เกินไปเรียนได้แล้วไหม
ทำไมผมถึงคุ้นหน้าเธอคนนั้นจัง เหมือนกับว่า เรากำลังฝัน เอ้ามึง ทำไมจมูกมึงแดงๆวะ
มึงมึงไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้หรอจมูกกูโดนประตูเนี่ย
เอ้าเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงของตกเหรอวะ
ตกไปหน้ากูดิแม่งเจ็บชิบหาย
เอาโอเคโอเคกูขอโทษกูขอโทษคราวหลังกูจะทำให้แรงกว่านี้อีก
โอ้โห เดี๋ยวปัดเหนียวแม่งเลยแม่งเจ็บชิบหายไอ้แจม
เอ้าไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้าง
คิดถึงมึง
บางทีโลกนี้มันก็กลมนะครับ
ถ้ามีเรื่องเมื่อกี้คงดีกว่านี้
เนี่ยก็เพิ่งจะรู้ว่าชอบอะไรเนี่ยก็เลยมาเรียนที่นี่
ดีแล้วมึงดีเลยจะได้ช่วยกูเรียนด้วยแต่ว่าแบบต้องช่วยกูติวหนักๆเลยนะ
แน่นอน
กูขอนั่งด้วยนะมึง
เอาเลยมึง
เดี๋ยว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 เพิ่งอันนี้เพื่อนกูมอสนะ
โลกมันกลมจนน่ากลัวเลยด้วย
โอเค เป็นไงบ้างอะมึง
ก็ดีมึงได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม กูเรียนหนักไอ้เป็ด
เฮ้ย
มานี่มานั่งเลยวันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีเพื่อนสวัสดีโอ้โห
วันนี้เลยมานั่งเลยนั่งแยกกันเลย โอ้ยกูเหนื่อยมากแต่ดีดีอยู่ใช่ไหมเรียนได้
ได้
โอเค
ได้เดี๋ยวพาเรียน
เดี๋ยวพาเรียนเลยเหรอพวกนี้ก็พาเหมือนกัน
พาอะไร
พาล่มมาเดี๋ยวเพื่อน บางทีฝนตกไงอ๋อ จ้าสวัสดีครับอาจารย์
อ่าครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ อาจารย์ชื่อปลายนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนในเรื่องของโปรแกรม เอ ไอ นะครับ
แค่การเรียนคาบแรกก็ <laughs> สนุกครับ
นักศึกษากลุ่มนี้เป็นไงบ้างเนี่ยทำได้ไหม
ได้อยู่ครับอาจารย์
อ่าไหนอาจารย์ขอดูงานหน่อยดิที่สอนไปเป็นไงบ้าง
ได้ได้
อืม อืมใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองแก้ตรงนี้ดูหน่อย
เวลามันก็ผ่านไปปกตินะ แต่มันก็มีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ไงล่ะครับ
อะไรอะคุยเรื่องอะไรกันอะ
เออ
คือคุยเรื่องคลื่นอยู่ไง
อ๋อเออที่เรียนเรื่องคลื่นอะยังไม่รู้เรื่องเลยจะสอบอยู่แล้วมันทำไงอะ
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักเลยคลื่นเสียงเนี่ยรู้จักแต่คลื่นไส้น่ะเออจริงๆนะ
เลอะเทอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหลับไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
อ่านี่ไม่เข้าใจใช่ป่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจนี่นี่เดี๋ยวเรามาลองบอกนะนี่สั่นคลื่นคือตำแหน่งที่สูงสุดของคลื่นได้แก่จุดนี้
ไม่เข้าใจเว้ยไม่เข้าใจ
อือฮึ
อ๋อ
ปรุงดิ
บอส บอส ขมคอเชียว มึงแดกอะไรมาเนี่ย
ระยะจาก
ชีวิตมันก็ดูซ้ำๆเดิมๆดูไม่มีอะไรน่าสนุก
สูงสุดของคลื่นวัดจากตำแหน่งสมดุล ก็คือจุดนี้
ตื่นเต้น
นี่เข้าใจใช่ป่ะเพื่อนเข้าใจใช่ป่ะเธอ
หรือดีต่อหัวใจ
โอเค ตามนี้ ต่อไปก็คือคาบคาบคืออะไร
แต่
คาบคือช่วงเวลา
แน่ใจจริงๆเหรอ มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยสำหรับผม
เธอถ่ายรูปให้หน่อย แสงสวยเลยเนี่ย
โอเค เอาดิ
เธอ เธอ เราถามอะไรหน่อยดิ
อืม ว่าไง
ตกลงตอนนี้เราเป็นอะไรกันอะ
ก็เด็กปีสามที่นั่งปั่นงานกันเป็นชาติไง
เฮ้ย เราไม่ตลกด้วย เล่นแบบนี้ใช่ปะ งั้นเรามาคบกันเลยไหมล่ะ
พูดอะไรตอนนี้เนี่ย ทำงานก่อนต้องส่งแล้วเนี่ย
ไม่อะตอบมาก่อนเลย ว่าจะคบหรือไม่คบ ถ้าไม่คบก็ไม่ต้องทำแล้วงานอะ
เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลย
อืม แกรู้ใช่ป่ะว่าเราชอบแกมานานแล้วอะ
ก็รู้แต่เป็นเพื่อนมันก็ดีอยู่แล้วเปล่า
แต่เราชอบแกจริงๆนะเว้ยแจม เราชอบแกมานานมากแล้ว เวลาเราอยู่กับแกอะ เราโคตรมีความสุขเลย แกทำให้โลกเราสดใสมากขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
อืม ก็ชอบเหมือนกันแหละ
ตกลงคบใช่ปะ
ยังไงเนี่ยฮะสองคนนี้ยังไงเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนละมั้งฮะ
ใช่เว้ยเนี่ยแฟนกูเอง
กูว่าแล้วไหนได้กันที่ท่าไหนเนี่ยฮะทำไมถึงเป็นแฟนกันได้
ไว้เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเว้ย
ได้ มึงเพื่อนนี้ได้ได้เลยเพื่อนองค์ประกอบดีจัดเลย
โอ้โห
เข้ามาเข้ามา
ไปได้ไปไปไป มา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 
โอเคงั้นกูขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะเว้ย
โอ้
โอเค
จะเซ็ตกล้องก็สิบนาทีแล้วมึงอะ ไปยัง
นี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตมหาลัยของผม ต่อให้เจอเรื่องดีหรือแย่ ผมก็ถือให้ช่วงเวลาสี่ปีนี้คือช่วงเวลาที่แสนสุข
ไหน
ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
มึงกูชอบรูปนี้มาก
มึงกูก็ชอบเหมือนกันเว้ย
กูชอบชอบเลยเพื่อน มึงดูหน้าไอ้แจ่มนี่
ทำไม
น่ารักน่ารักมึง ไอ้โมดจมูกมึงติดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิวะเฮ้ยแต่มอสมันยิ้มน่ารักนะเว้ย